อ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงการแก้สมการกำลังสองนะครับ เรามาถึงการแยกตัวประกอบอ่ะเรามาดูสมการกำลังสองกูยกตัวอย่างประกอบไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างประกอบไปเลยอ่ะ x กำลัง2บวก 11x บวก 28 เท่ากับ0อ่ะมาดูนะ สมการกำลังสอง ดูทุกคนดูตั้งใจดูนะครับ สมการกำลังสองมีปัญหาอยู่ว่าเราไม่สามารถย้ายข้างได้เหมือนกำลังหนึ่งนะครับ เพราะอะไร เพราะ อย่างเช่นเราย้ายข้างใช่ไหมปกติเวลาเราแก้สมการย้าย 28 จากบวกไปเป็นลบ x กำลัง2บวก 11x เท่ากับลบ 28เงี้ย ต่อไปเราย้ายต่อไม่ได้นะครับ เราย้ายต่อไม่ได้ เพราะว่าย้าย 11 จากคูณไปเป็นหารก็ไม่ได้เพราะติดบวก ย้ายกำลังไปเป็นรากไม่ได้ก็ติดตัวนี้นึกไหมดังนั้นเนี่ยนะครับนักคณิตศาสตร์ก็เลยมาหาวิธีเอ๊ะทำยังไงนะเราจะแก้สมการกำลังสองได้นะครับ เพราะเราไม่สามารถแก้แบบกำลังหนึ่งได้ นะครับ วิธีหนึ่งที่นิยมใช้กันมากเราเรียกว่าวิธีการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบก็คือการทำให้อยู่ในรูปการคูณกันโดยใช้ทฤษฎี a คูณ b เท่ากับ0อะไรคูณกันแล้วเท่ากับ0แปลว่า a แปลว่าอะไร ใครตอบได้
A ตัวหนึ่งจะเป็นศูนย์
อีตอบได้ไหม a คูณ b เท่ากับ0แปลว่า
A หรือ B ตัวหนึ่งจะเป็นศูนย์
ใช่ตัวเดียวเป็น0ไหม
ไม่
คำตอบคือไม่จำเป็นแต่ถูกละก็คือถ้า a คูณ b เท่ากับ0แปลว่า a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0โอเคไหมครับเนี่ยเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาดูซิตัวนี้ครับ วิธีการที่เราเรียกว่าแยกตัวประกอบนะครับ วิธีการที่เราเรียกว่าแยกตัวประกอบเนี่ยก็คืออะไรคูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลางโมโม่ แก้ตัวสิครับอะไรคูณก็ได้28บวกกันได้11มีสตินะไม่ใช่บวกนะถามอะไรคูณ ตอบไม่ได้เจม
สี่
อะไรคูณกันได้28บวกกันได้11
สี่กับแปดมั้ง
ได้ไหมอะไรคูณกันได้28บวกกันได้11สำหรับคนที่ดูอยู่คิดในใจเลย
สี่กับเจ็ด
ซุปเปอร์เจมตอบได้คำตอบคือ
เนี่ย
4กับ7ให้เราเขียนอย่างนี้นะ x บวก4คูณกับ x บวก7เห็นไหมครับเท่ากับ0เนี่ยเพราะ7คูณ4เป็น28ในขณะเดียวกัน7บวก4ก็ได้11โอเคไหมนะครับข้อนี้มันต้องคิด2กระบวนการคิดของเรามันจะไป2ทางพร้อมๆกันคือเอ๊ะอะไรคูณกันได้28เนาะในขณะเดียวกันบวกกันด้วยเราต้องเช็ค2อย่างไปพร้อมๆกัน หัวข้อนี้จะฝึกกระบวนการคิด2ชั้นให้กับเรา นะครับหัวข้อนี้ฝึกกระบวนการคิด2ชั้นให้กับเรานะครับข้อสอบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเกือบ5ชั้น นะครับแต่ตอนนี้เรากำลังฝึกสมการกำลัง1ใช้สมองคิดชั้นเดียวสมการกำลัง2ใช้2ชั้นไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะมี3ชั้น4ชั้น5ชั้นไปเรื่อยๆโอเคนะค่อยๆฝึกพวกเรา พออย่างนี้ครับนี่เราก็ใช้ทฤษฎี a คูณ b เท่ากับ0แปลว่าอะไร x บวก4นี่ก็คือมอง x บวก4คือ a ไงเท่ากับ0แปลว่า x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับย้ายบวกไปเป็น
ลบ
ลบ4หรือ x บวก7เท่ากับ0แปลว่า x เท่ากับลบ7แค่นั้นเองก็ตอบละ x เท่ากับลบ4หรือลบ7ง่ายไหม ขั้นตอนมันมีแค่นี้สมการกำลังสองนะครับ ตอนนี้เรายังไม่พูดถึงตั้งแต่ต้นจนจบ เรายังไม่พูดถึงตั้งแต่ต้นจนจบเราฝึกกระบวนการนี้ก่อนจากโจทย์นะครับมาเป็นกระบวนการนี้ก่อนเนี่ยทำให้อยู่ในรูปการคูณกันไอ้บวกกันอยู่เนี่ยเรียงเทอมมาทำให้อยู่ในรูปการคูณกันโอเคไหมเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการอะไร การแยกตัวประกอบ โอเคไหม คราวนี้เรามาดูต่อคราวนี้ครูจะมาพูดถึงแค่นี้นะครูให้เห็นเส้นทางเดินทั้งหมดก่อนว่าเราจะแก้สมการกำลังสองแต่เรายังไม่แก้เราจะฝึกแค่ตรงนี้ก่อนจากนี้ทำให้อยู่ในรูปการคูณกันก่อนโอเคนะพร้อมกับเทคนิคเรามาดูต่อครับ โอเค ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะครับมันจะอยู่ในรูปนี้โดย a คือสัมประสิทธิ์หน้าโมโม่ฟังครับ a คือสัมประสิทธิ์หน้ากำลัง2 b คือสัมประสิทธิ์หน้ากำลัง1และ c เป็นค่าคงที่ในกรณีแรกครูจะพูดถึงกรณีที่ a เป็น1ก่อนครูสรุปย่อยๆได้แค่เอาแค่2แบบก็พอนะครับเพื่อให้เวลามันกระชับกรณีที่ a เป็น1ครูยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยโอเคอีกทีหนึ่งครับ x กำลัง2บวก 10x บวก16เนี่ยเอาแค่นี้ก่อนนะให้แยกก่อน กรณีที่ a เป็น1นะครับให้คิดง่ายๆเลยอะไรคูณกันได้ c ก็คือตัวหลังเนาะ บวกกันได้ ตัวกลางครับ อะไรที่คูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลางแค่นั้นเองโอเคโมแก้ตัวที่อะไรคูณกันได้16บวกกันได้10
82
โอ้โห มหัศจรรย์นะครับเพื่อนห้ามบอกเพื่อนห้ามบอก x บวก
เข้ากระเป๋าผม
8ดูพร้อมกันคูณกับ x บวก2ดูข้อที่1ด้วยนะพวกเราดูในชีตตามนะครับเมื่อกี้เปิดให้ละ x บวก8คูณ x บวก2เตอร์ x บวก x 8กับ2คูณกันได้เท่าไหร่ครับ
10ครับ
8กับ2คูณกันได้เท่าไหร่
อ๋อ 8กับ2คูณกันได้16ครับ
16บวกกันได้เท่าไหร่ครับ
10ครับ
ตรงไหมคูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลาง ตรงแค่นั้นเองนี่คือเทคนิคที่1โอเคนะหน้านี้จะมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด30ข้อโอเคครูยกตัวอย่าง
ตรงครับ
อย่างนี้จะมีบางข้อฟังดีๆยกตัวอย่างข้อที่30อันนี้ครูยกตัวอย่างข้อ1ข้อ2เมื่อกี้ละข้อที่30ทุกคนดูเจมข้อ30โจทย์ว่าไงครับ
30หรือว่าลบ x กำลังสองบวก2 28 x ลบ195
โอ้นะ อ่ะเรามาดูครับข้อนี้ ต่างจากข้อเมื่อกี้2ข้อเมื่อกี้คือ
มีติดลบข้างหน้าอีก
มีติดลบข้างหน้ากำลังสองฟังดีๆทุกคนดูนะถ้าติดลบข้างหน้ากำลังสองทำอย่างไรนะครับให้ดึงลบออกจากทั้งหมดก่อนนะดึงลบออกจากทั้งหมดก่อนเพราะนั้นดึงออกมาได้อะไรอ่ะเจม ดึงลบออกมาได้อะไร
เอกกำลัง
ดึงลบออกมาให้หมดเหลือ ก็เปลี่ยนเครื่องหมายแค่นั้นแหละจากลบ x กำลังสองจะกลายเป็นอะไรครับ
x กำลังสอง
จากบวก 28x กลายเป็นเปลี่ยนเครื่องหมายกลายเป็น
ลบ28
เก่งมาก 28x จากลบ195เป็น
บวกแล้วก็ค่ะ
195โอเคนะดึงเสร็จเมื่อสัมประสิทธิ์หน้ากำลังสองเป็นบวกแล้วฟังดีๆนะก็ทำวิธีเดิมอะไรเอ่ย คูณกันได้195บวกกันได้ลบ28ดูเครื่องหมายด้วยนะ
ลบ13กับลบ15
ไซได้เท่าไหร่ครับ
ลบ13กับลบ15
ลบ13กับลบ15โอเคเพราะฉะนั้นได้ x ลบ13คูณกับ x ลบ15นะครับมีลบข้างหน้าแค่นั้นเองจบละ โอเคนะนี่คือกรณีของการแยกตัวประกอบที่มีสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็น1หรือติดลบโอเคอ่ะ ขั้นตอนที่2
ไม่กินอะไรครับ
มาดูต่อ กรณีต่อไปอันนี้คือกรณียากนะครับเวลาครูเช็คเด็กม.ต้นอ่ะเก่งไม่เก่งครูเช็คที่หัวข้อนะครูเช็คนี่เลยนะ ครูเช็คหัวข้อนี้เลยนะครับก็คือหัวข้อของการแยกตัวประกอบว่าแก้สมการกำลังสองได้ไหมเพราะจากม.ต้นไปสู่ม.ปลายเขาวัดกันแค่ ที่การแก้สมการกำลังสองเป็นไหมเท่านั้นเองนะจากประถมมาสู่ม.ต้น แก้สมการกำลังหนึ่งเป็นไหม นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่าง โอเคตัวอย่างพวกเราเปิดหน้าต่อมาเปิดหน้าต่อไปกรณีที่ a ไม่เป็น1ครับ แต่อีไม่กดครับเสียงมันเข้า <coughs> เสียงมันเข้าคลิปไหมอ่ะ 6x กำลังสอง บวก 17x บวก12อ่ะครูยกตัวอย่างนี้เห็นนะกรณีนี้ ฟังดีๆนะเราจะใช้4 step ครูยกตัวอย่างอีก4ข้อ4แบบให้เห็นแล้วในตัวอย่างทั้งหมดอ่ะมันจะมีอยู่แค่4แบบฟังดีๆนะตั้งใจฟังอ่ะ เตอร์ เอ้ยวิญญาณออกจากร่างหรือยัง จะง่วงไปไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่เองดูคลิปนี้เองโดนอ่วมแน่เลย <laughs> อ่ะมาดูนะทุกคนตั้งใจดู อ่ะกรณีที่ a ไม่เป็น1จดตามด้วยนะครับอ่ะ เราให้หาตัวประกอบของตัว a กับตัว c เมื่อกี้ถ้า a เป็น1เราหาตัวประกอบแค่ตัวหลังก็พออ่ะเรามาดูนะ4 step มีขั้นตอนอะไรบ้างฟังดีๆจำเป็น step นะครูสรุปให้เพราะวิธีนี้ครูคิดขึ้นมาเองไม่มีละในประเทศไทยแบบเนี้ยอ่ะเรามาดูนะ1นะครับขั้นตอนที่1คือขั้นตอนของการ หาตัวประกอบ ของ a กับ c a กับ c a คือสัมประสิทธิ์หน้า a กำลังสองและ c คือค่าคงที่โอเคไหมครับอ่ะ6มีอะไรคูณกันได้6บ้าง
สองสาม
แล้วให้เป็นคู่นะเริ่มจาก1
หนึ่งกับ
6 2มีไหม
สองสาม
สองสาม
3มีไหม
สองสาม
ไม่มี
3 2มันซ้ำแล้วถ้าซ้ำแล้วไม่ต้องเอามาเข้าใจไหมถือว่ามาอันเดียวกัน3 2ก็6 1ก็ถือว่า1 6อันเดียวกันอ่ะ12มีอะไรคูณกันได้12บ้าง
หนึ่ง12
1 12
สองหก
2 6
สามสี่
3 4โม่ตาลอยนั่นเองไปทำอะไรมา
ดูนะ
อ่ะดูต่อดูต่อตั้งใจตั้งใจ
ดูพ่อฟิว
หัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อของมอต้นเลยนะที่วัดเลยนะครับถ้าใครไม่ผ่านหัวข้อนี้ขึ้นมปลายไม่ได้ครูบอกไว้ก่อน ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้เป็นหัวข้อตัดสินเลยว่าขึ้นมปลายได้ไม่ได้
ชิว
เพราะถ้าได้หัวข้อนี้โอ้ไปอีกยาวนะครับไปเรียนได้หมดเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็จบกันเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ครูซีเรียสมากเวลาเด็กจะสอบเข้าม.4 หัวข้อที่ครูจะต้องติวเลยก็คือหัวข้อนี้ ถ้าทำไม่ได้ไม่ผ่านโอเคนะอ่ะมาดูต่อไป เตอร์
ครับ
ผสม <coughs> 1ครับหาตัวประกอบเป็นคู่เท่าที2ครับจับคู่ จับคู่เคยเล่นเกม24ไหม
เคย
เคย
จับคู่ให้ได้ B เหมือนเล่นเกม24เอาคู่ไหนก็ได้เอาคู่ไหนก็ได้ผสมกันแต่แทนที่จะเท่ากับ24กลายเป็นเท่ากับ B เท่านั้นเอง กลายเป็นเท่ากับ17อ่ะพวกเราลองมาดูซิอะไรครับ อะไรผสมกันอ่ะเจมหาเจอไหมครับว่าอะไรคูณกันแต่ให้จับเป็นคู่นะ คู่ไหนดีเช่น1 6กับ2 4เงี้ย
สอง
6 2 12 6 1เป็น6รวมกันได้17นะไม่ได้มันกลายเป็น18คู่ไหนเอ่ย อย่างเงี้ย3 3เป็น
สองสี่สามสอง
9 4 2เป็น8บวกกันได้17นะ เนี่ยแค่นี้แหละหาให้เจอมันมีอยู่แค่นี้ นะครับทั่วไปตามโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้วิธีเขาเรียก trial error trial error คือลองถูกลองผิดลองมั่วตัวไปหมดเลยแต่ของเรามีระบบการหาก็คือหาตัวประกอบของ A กับ C ก็จับคู่เนี่ยมันก็เลยทำให้เราหาได้ง่าย บางคนบอกโหครูกว่าจะหาได้ไอ้นี่ง่ายแล้วนะถ้าทั่วไปเนี่ยกว่าจะหาได้นี่อักเสบอยู่พอสมควรนะโอเคนะอ่ะ คราวนี้พอเราจับคู่ได้แล้ว step ที่3คืออะไร step ที่3คืออีจำได้ไหมครับจับคู่เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ดูเครื่องหมายแยกวงเล็บ
no no
แยกคู่ก็ได้
แยกคู่แยกคู่ แยกคู่อ่ะดูนะทุกคนดูตามนะ วางมือถือเก็บเดี๋ยวครูยึดไอ้นี่ ชักเอาใหญ่ละไม่เอา
จะต้องไปเรียนแล้วอ่ะ
ไม่ยังไม่ได้เวลาเองจะไปอะไรล่ะอ่ะมาดู
ไปเรียน
แยกคู่ แยกคู่ได้อะไรครับ ดูนะแยกคู่เราไอ้นี่ตัวประกอบข้างหน้าคือสัมประสิทธิ์หน้า x ได้ 2x กับ 3x จำดีๆนะครับว่าสัมประสิทธิ์ตัวเนี้ยอยู่ข้างหน้า x คู่หน้าเนี่ยเข้าใจไหมเพราะมันเป็นตัวประกอบของ x กำลังสอง คราวนี้แยกคู่3คู่อะไร3คู่3ก็แยกอยู่คนละวงเล็บเห็นไหม3ตัวหนึ่งอยู่วงเล็บนี้ก็3อยู่นี่2คู่4แยกวงเล็บ2อยู่นี่แล้ว4ก็อยู่นี่ เห็นนะนี่คือการแยกคู่สำคัญนะไอ้3เนี่ยบางคนจับคู่ได้แล้วไปตอบเลยผิดนะครับ อย่าลืมแยกคู่ต่อไปสุดท้ายคือการกำหนดเครื่องหมายฟังดีๆนะ คูณกันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยครูบอกว่าคูณกันได้ตัวหลังใช่ไหมการคูณกันแล้วได้เครื่องหมายบวกแปลว่าเครื่องหมายเหมือนหรือต่าง
เหมือน
มันต้องเป็นเหมือนกันไม่บวกบวกก็ลบลบตัว
ลบลบ
b เป็นตัวตัดสินว่าเหมือนกันทางไหน ข้อนี้เหมือนกันทางไหนครับ
บวก
ตรงเนี้ยคูณกันแล้วได้บวกแล้วบวกกันได้บวกเนี่ยมันก็ต้องบวกแปลว่าเหมือนกันทางบวกแค่นั้นเองแล้วก็ตอบละ และนี่คือคำตอบของข้อที่2ดูนะครับ ครูจะพาทำ ต่อไป ตัวอย่างของเหมือนกันทางลบบ้างอาจจะไปเร็วนิดนึง นะครับโอเคข้อแรกผ่านข้อที่2ผ่านไปเรามาดูครับ เหมือนกันทางลบเป็นอย่างไร เรามาดูข้อตัวอย่างที่8ครับ
ห้า
8x กำลัง2ดูนะหัวข้อนี้ต้องผ่านนะครับลบ 14x ในซัมเมอร์นี้ครูยังไงก็ต้องทุกคนต้องผ่านไม่ผ่านไม่ได้เลยนะครับเพราะหัวข้อที่ครูซีเรียสมากนะใครไม่ได้ไม่ผ่านก็วนอยู่จนกว่าจะเข้าใจจนกว่าจะได้ครบทุกข้อด้วยโอเคนะครับ8มีอะไรคูณกันได้8บ้าง
8 1 8
1
หนึ่งแปด
1 8 2ได้ไหม
2 4
สองสี่
2 4 3ได้ไหม
สี่ ไม่ได้ไม่ไหว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ 4 2 ซ้ำแล้วอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นแม่สูตรคูณต้องคล่องขึ้นแล้วนะ5นี่5เป็นจำนวนเฉพาะมีตัวประกอบเพียง
1
1คู่1 5คู่ไหนนี่เครื่องหมายบวกแปลว่าผสมกันแบบบวกแล้วได้14ครับพวกเราโอ้ง่ายเลยเพราะมีแค่นี้เองอะไรเอ่ย
อะไรวะ
อะไรเอ่ย
8 ต่อ
สี่หนึ่งห้าสอง
1
4 1เป็น4 5 2เป็น10 10กับ4ผสมกันได้14ไหมแค่นั้นเอง ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือแค่นี้นะไอ้แค่ผสมกันให้ได้ตัว b เนี่ยให้ได้ตัวกลางเนี่ยแค่นั้นเองถ้าผสมได้ทำได้แล้วแค่นั้นเองเพราะที่เหลือเนี่ยมันตายตัวหมดแล้ว จับคู่เสร็จแยกคู่เนี่ยมันตายตัวแล้วครับอันนี้คือสัมประสิทธิ์หน้า x จำได้เนาะ โอเค2คู่อะไรครับ2คู่5ก็แยกจำได้ไหม step ที่3คือแยกคู่ก็เป็น5อยู่นี่4คู่1แยกคู่เครื่องหมายเหมือนกัน คูณกันได้บวกแปลว่าเครื่องหมายเหมือนกันเหมือนกันทาง ลบก็เป็นลบทั้งคู่จบแล้ว ง่ายไหม ตัวอย่างต่อไปครับอีก2ข้อเกี่ยวกับเครื่องหมายต่างกันบ้าง
ต่าง
เรามาดูนะครูยกตัวอย่างข้อที่15แล้วกันพวกเราดูนะครับข้อที่15ครูเขียนตรงนี้นะ ข้อที่15นะครับ 6x กำลัง2 ลบ 5x ลบ4นี่เครื่องหมายต่างกันหมายความว่าไงดูนะทุกคนดูเตอร์ดู นี่ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายลบตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายบวกเข้าใจไหมเหมือนเนี่ยครูบอกเทคนิคแรกคือคูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลางการคูณกันแล้วได้เครื่องหมายบวกแปลว่าเครื่องหมายเหมือนหรือต่าง เหมือนคูณกันแล้วได้เครื่องหมายลบแปลว่าเครื่องหมายเหมือนหรือต่าง
ต่าง
ต่างเห็นนะเพราะฉะนั้นเครื่องหมายเหมือนหรือต่างอ่ะคำนี้หมายความว่าเครื่องหมายหน้า c นะครับโอเคนะอ่ะมาพร้อม4 step 1หาตัวประกอบเป็นคู่ของ a กับ c ได้อะไรครับ ได้อะไรฟิล6มีอะไรคูณกันได้ 6 1 6เก่งมากอะไรต่อ
1 กับ 6 2 2
สองสาม
2 4ไล่จากน้อยไป
สองสาม
2 3
2 3โทษที2 3 4ได้ไหม
ไม่ได้
4 3 3 2 3แล้วไม่ได้4ไม่ได้จบอ่ะ4มีอะไรคูณกันได้4บ้าง
1 4
1 4เก่งมาก
2 2
2 2ไงเจมเริ่ม มาตีตื้นทันเพื่อนแล้วนะ เห็นนะแค่ตั้งใจเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วอะนะครับขอแค่ตั้งใจเพราะว่าสมองเด็กอย่างพวกเราไม่ต่างกันเลยเห็นนะตอนนี้เจมเริ่มทันเพื่อนละต่อไปก็เตรียม speed ได้แล้วเพราะหัวไว อ่ะพร้อมนะต่อไป จับคู่ครับ
สามหนึ่งสองสี่
ขั้นตอนที่2จับคู่แล้วได้ นิดนึงครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องหมายบวกจับคู่แล้วเอามาบวกกันแล้วได้ตัวกลางแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายลบฟังดีนะนี่คือเทคนิคลบกันนะครับตรงนี้ต้องลบกันแล้วได้ตัวกลาง คู่ไหนครับ
สามหนึ่งสองสี่ฮะ
3 1เป็น
สาม
3 2 4เป็น8 ลบ5
แปด
8ลบ3ได้5ไหม ใช่ถูกต้องแค่นี้เองเห็นนะจับคู่แทนที่จะได้เกม24เนี่ยไม่ต้องให้เปลี่ยน24มาเป็นตัวกลางเฉยๆแค่นี้หลักการมีแค่นี้อ่ะแยกคู่พวกเราเจมแยกคู่ได้อะไร ยึดอะไรไว้
x
นี่คือสัมประสิทธิ์หน้า
ตัวแปร
ตัวแปรเป็น 2x กับ 3x นี่ครูยึดตรงนี้นะ ครูยึดตรงนี้นะครับต่อไป2คู่อะไรเมื่อกี้
2 4
2คู่4แยกวงเล็บใช่ไหมแยกคู่เพราะนั้น4จะต้องไปอยู่วงเล็บไหนครับ
3
เก่งมากต่อไป3คู่1 3อยู่นี่4 1อยู่นี่ต่อไปฟังดีๆตรงนี้คือหัวใจสำคัญของเครื่องหมายต่าง ฟังนะเครื่องหมายต่างทำยังไงเครื่องหมายต่างให้ดูคู่ชิดกับคู่ห่างบางคนบอกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ได้ไหมครูได้ยิ้มน้อยแบบนี้ครับนี่ยิ้มน้อยอันนี้ยิ้มใหญ่ดูมา อะไรก็ได้
เดี๋ยว
อ่ะ อย่างนี้ครูเรียกคู่ชิดคู่ชิดคูณกันได้เท่าไหร่พวกเราคูณนะ คูณกันได้เท่าไหร่1คูณ 3x เป็น
3x
3x
3x คู่ห่างได้เท่าไหร่ครับ 2x คูณ4เป็น
8x
8x
อันไหนมากกว่า
8x
คู่ห่างมากกว่าไม่ว่าคู่ชิดหรือคู่ห่างคู่ไหนมีผลคูณมากกว่าฟังดีๆนะจะมีเครื่องหมายเหมือน b แค่นั้นแหละจบ นะครับเพราะนั้นผลคูณตัวมากเนี่ย 8x มากกว่าให้กำหนดหน้าค่าคงที่นะก็เป็นลบไอ้นี่ก็เป็นบวก โอเคนะแค่นี้เองนี่คือตัวอย่างทั้งหมดถ้าหน้าสัมประสิทธิ์เป็นลบ หน้าสัมประสิทธิ์กำลังสองเป็นลบให้ดึงลบก่อนแล้วค่อยแยกตัวประกอบโอเคเนาะสำหรับคลิปของการแยกตัวประกอบอ่ะเดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดแล้วก็มาส่งครูโอเค อ่ะขอบคุณมากครับ